6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 M16 ใครจะไปจำได้ เต้นเมื่อกี้ไม่รู้กี่ท่า ได้หมด ใจเย็น M16 นะคะ เข้าจังหวะ โอเคไหมคะ เราเรียกสมาธิกลับมาก่อน พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมนะจ๊ะ ตั้งท่านะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 15ไปด้านขวา 16 ไปด้านซ้าย เวลาถ่ายรูปออกมาเราจะได้สวย 13 14 ได้เนาะ หยุมหัวนิดนึงนะ พร้อมนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะพร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 1 2 3 4 5 6 7อ๋อ ใครผิดคะ หนู ขออภัยค่ะ เบอร์เลยน้ำตาลตก หมดกันเขารู้หมด ว่าไม่ได้ซ้อมมา โอเค ขอใหม่อีกรอบหนึ่งจังหวะจะเร่งแล้วนะคะ จะค่อยๆปลื้ดขึ้นไปหน่อย พร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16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  1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หมดขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ